สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำ QR Code นะครับอย่างง่ายนะครับ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์เลยนะครับกรณีที่เราจะทำ QR Code นะครับ เราไปที่เว็บนะยกตัวอย่างเช่นเว็บเราเข้าเว็บตรงนี้นะครับ อันนี้เว็บสนสุภาพนะครับ เนาะสมมติว่ามันยาวไปเราจะทำเป็น QR Code นะครับ แค่นำเมาส์นะครับ มาคลิกตรงช่อง URL ตัวนี้ครับหนึ่งครั้งนะครับปั๊บมันจะเด้งขึ้นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะได้ QR Code มา โดยง่ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ Copy ไปวางในพื้นที่ที่เราจะทำงาน ตรงนี้นะครับ ได้ละ QR Code อันนี้กรณีใช้ Google Chrome นะครับ เว็บ Google Chrome นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้เหมือนกันนะครับ คลิกหนึ่งครั้งปั๊บมันก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดนะครับ ได้แล้วมาก็ เปิดมาแบบนี้ คลิกขวา Copy นะครับ แล้วมาวางQR Code มีรูปไดโนเสาร์นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อีกอันหนึ่งถ้าเป็นเว็บเบราว์เซอร์ของMicrosoft ล่ะครับ มีไหมนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับที่ช่อง URL ครับ ปั๊บมีเหมือนกันนะครับ คลิกมานะครับนี่ไม่มีรูปไดโนเสาร์นะครับ ก็ดาวน์โหลดนะครับ <coughs> ดาวน์โหลดนะครับ ครับดาวน์โหลดตรงนี้มานะครับ แล้วก็ไปดูว่าไปเปิดนะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ดับเบิลคลิกนะครับน่าได้แล้วครับ คลิกขวา Copy นะครับ มาวาง แน่ ได้ละ QR Code อย่างง่ายเลยนะครับ โดยไม่ต้องไปเข้าเว็บ อะไรให้เสียเวลาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น Google Chrome อันนี้จะเป็น ของ Microsoft นะครับ ตรงนี้นะครับ สร้าง QR Code ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องผ่านเว็บไซต์อื่นเลยนะครับ โอเคนะครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ การทำ QR Code อย่างง่ายนะครับ โดยเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ได้ทั้ง 2 อันเลยนะครับ สวัสดีครับ